บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลายตอนที่เก้า ความเดิมตอนที่แล้ว สามมุกจมน้ำทะเลที่ชายหาดเกาะสีชัง แต่แสนดำลงไปช่วยขึ้นมาได้ เมื่อกลับมาที่บ้านสามมุกก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบาย จนต้องตามหมอมารักษา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังละครวิทยุเรื่อง บางแสน-สามมุกชั่วฟ้าดินสลายตอนที่เก้าได้ณบัดนี้
อ้าว อยู่ดีๆ ไปแย่งหน้าที่ลิงปีนขึ้นไปบนยอดมะพร้าวทำไม เรามาเล่นอยู่ข้างบนเป็นลิงเป็นค่าง อยู่ข้างล่างขว้างได้ขว้างเอากันดีไหม
เฮ้ยอย่าเล่นอะไรบ้าๆนะสินนะ เดี๋ยวจะลงไปเตะให้เท่านั้นเองอ่ะ
ฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นน่า นั่นพี่แสนตัดมะพร้าวแล้วมาทิ้งทั้งทลาย แล้วถลายตัวลงมาตามทางมะพร้าว ลงมายืนที่โคนต้นไม้ได้อย่างสบาย ไอ้สินอยากจะทำได้อย่างนี้บ้าง
มันไม่ยากนักหรอกวะ แค่ก็ต้องใจกล้าหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ
แล้วนี่พี่แสนจะเก็บมะพร้าวเอาไปไหน กำลังอ่อนได้ที่น้ำน่าจะหวานหอมดี ขอฉันกินบ้างได้ไหมอะ
ถ้าเอ็งอยากกินเดี๋ยวข้าจะเก็บให้ใหม่วะ
แล้วทลายนี้ล่ะ พี่แสนคงไม่คิดจะเอาไปขายใครหรอกนะ
ข้าจะไปเยี่ยมสามมุกที่บ้านเขา ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอม ถ้าเขาได้กินคงจะหวานหอมแล้วก็ชื่นใจ
โถถังกะละมังแตก หาของไปฝากสาว เอาดีๆ หรือแปลกๆหน่อยไม่ได้หรือไง
คนจนอย่างข้า จะหาอะไรได้ดีกว่านี้วะ แต่ที่เอ็งพูดก็ทำให้ข้าคิดได้ เฮ้ย เราไปออกเรือกันดีกว่าวะ
จะไปหาปลาตอนเช้านี่นะพี่ ปลาอะไรจะมาขึ้นน้ำตอนนี้
อย่าทำเป็นรู้ดีนะ ถ้าอยากไปกับข้าก็รีบตามมาเว้ย
ไอ้สิต้องตามอยู่แล้วน่ะ อย่ารีบวิ่งสิ พี่แสนรอด้วย เราออกเรือมาไกลแล้วนะพี่ แล้วฉันก็เพิ่งสังเกตเดี๋ยวนี้ว่าพี่แสนไม่ได้เอาอวนหรือแหมา แล้วเราจะจับปูจับปลาได้ยังไง
ใครว่าข้าจะจับปูหรือปลาเล่าสิน
อ้าว แล้วพี่แสนจะออกเรือมาหาวิมานอะไรล่ะ
เอ็งเคยได้ยินเรื่องสุสานหอยหรือเปล่าวะ
หมายความว่าเราจะมาหาหอยหรือพี่ ฉันเพิ่งรู้นะว่าพี่สามมุกชอบกินหอย แต่หอยอะไรจะมาอยู่ในน้ำลึกอย่างนี้
นอกจากหอยมือเสือแล้วก็มีหอยมุกยังไงล่ะวะ แต่เรื่องนี้เป็นความลับนะ เอ็งรู้แล้วอย่าเอะอะหรืออย่าไปบอกใคร ข้ามาเจอเข้าโดยบังเอิญ รู้ไหม มีหอยมุกอยู่ใต้ทะเลนี่หลายตัวเชียวละ
งั้นทำไมพี่แสนไม่รีบงมขึ้นมาแล้วแงะไข่มุกในตัวมันไปขายล่ะ จะได้พ้นจากความจนสักที
ข้าก็มีแผนจะทำอย่างนั้น แต่เม็ดมันยังไม่ใหญ่แล้วก็น้ำมันยังไม่งามได้ที่ แต่อีกไม่นานก็คงจะใช้ได้แล้วล่ะ
ที่พี่แสนพาฉันมาวันนี้ล่ะ
ข้าจะดำลงไปเลือกหอยที่มีไข่มุกขนาดพอใช้แล้วแล้วก็มีน้ำงามดีไปฝากสามมุกเขา เอ็งเฝ้าเรือไว้นะข้าจะโดดลงไปละ
พี่แสนโดดลงทะเลดำหายลงไปแล้ว ที่แท้พี่แสนนี่ก็แจ๋วไม่เบาเหมือนกันนะ วันหน้าถ้างมไข่มุกในหอยมาขายก็คงจะรวยไม่แพ้ใครในย่านนี้เหมือนกันละ เจ้าสัวเสงก็เจ้าสัวเธอน่ะหรือต่อให้เป็นกำนันบ่ายทีนี้ไอ้สินก็ต้องพลอยสบายอีกคนแง่ๆ
ท้องน้ำสงบ ไม่มีคลื่นสั่นไหว น้ำทะเลใสแจ๋วดีเหลือเกิน นี่ถ้าไม่มาหาหอยมุกไอ้แสนคงจะชมปูชมปลาใต้ท้องทะเลเพลินไปแล้ว นั่นปะการังสีส้ม